ปี สองพันยี่สิบหก ประเทศไทยได้ก้าวกระโดดครั้งสำคัญในด้านเทคโนโลยีอาวุธยุทโธปกรณ์ เมื่อกระทรวงกลาโหมไทยได้เปิดเผยระบบขีปนาวุธแบบใหม่ที่มีชื่อว่า GHORI หรือ โคริ ซึ่งเป็นขีปนาวุธพื้นดินสู่อากาศพิสัยไกลที่ถูกพัฒนาเพื่อเสริมเขี้ยวเล็บของกองทัพไทยให้ทัดเทียมกับมหาอำนาจในภูมิภาค GHORI ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธธรรมดาแต่มันคือผลลัพธ์ของความร่วมมือระหว่างนักวิจัยไทย สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศและผู้ผลิตยุทโธปกรณ์จากต่างประเทศ โดยมีเป้าหมายหลักเพื่อให้ไทยมีระบบป้องกันเชิงยุทธศาสตร์ที่มีความแม่นยำ รวดเร็วและยืดหยุ่นพร้อมตอบสนองต่อภัยคุกคามทุกรูปแบบ ขีปนาวุธ GHORI มีระยะยิงไกลกว่า แปดร้อย กิโลเมตร และสามารถติดหัวรบได้หลากหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นหัวรบแรงระเบิดสูงแบบธรรมดา หัวรบเจาะเกราะหรือแม้แต่หัวรบปล่อยคลื่นรบกวนอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งสามารถทำลายระบบเรดาร์ของศัตรูได้ในพริบตา จุดเด่นสำคัญของ GHORI คือระบบนำวิถีแบบหลายชั้นโดยมีทั้งระบบ จี พี เอส ไอ เอ็น เอส และการชี้เป้าจาก ยู เอ วี แบบเรียลไทม์ ซึ่งทำให้ GHORI สามารถเปลี่ยนเป้าหมายระหว่างทางได้ และโจมตีเป้าได้แม่นยำในระดับเมตร โครงสร้างของขีปนาวุธ GHORI ถูกออกแบบมาให้สามารถบรรจุในแท่นยิงเคลื่อนที่แบบ แปดคูณแปด ซึ่งเป็นระบบล้อยางความเร็วสูง สามารถเคลื่อนที่ได้บนภูมิประเทศที่หลากหลาย ตั้งแต่ชายหาดป่าเขาไปจนถึงพื้นที่เมืองช่วยเพิ่มความคล่องตัวในการเคลื่อนพล และลดโอกาสในการถูกตรวจพบจากดาวเทียมหรือเครื่องบินสอดแนม ระบบขับเคลื่อนของ GHORI เป็นแบบจรวดเชื้อเพลิงแข็งสองตอนทำให้สามารถทะยานขึ้นสู่ความสูงได้ในเวลาเพียงไม่กี่วินาที และเมื่อเข้าสู่ระยะโจมตีตอนที่สอง ตัวขีปนาวุธจะเปิดใช้งานหัวรบพร้อมระบบเล็งเป้าอัตโนมัติขั้นสูง ซึ่งพัฒนาโดยวิศวกรไทยที่มีประสบการณ์จากโครงการร่วมกับประเทศพันธมิตร หนึ่งในสิ่งที่ทำให้ GHORI น่าจับตามองคือความสามารถในการยิงจากระบบใต้ดิน ซึ่งเป็นการออกแบบแบบ ยิงแล้วซ่อน หรือ Shoot and Hide ผู้ยิงสามารถติดตั้งขีปนาวุธในหลุมหรือแท่นใต้ดิน จากนั้นควบคุมการยิงจากระยะไกลผ่านระบบเครือข่ายความปลอดภัยสูง ลดความเสี่ยงจากการตอบโต้ของข้าศึก ในงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการของขีปนาวุธ GHORI ณ ฐานทัพภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย มีการสาธิตการยิงทดสอบจริง โดยเป้าหมายจำลองถูกติดตั้งที่ระยะทาง เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และผลการยิงแสดงให้เห็นว่าขีปนาวุธสามารถโจมตีได้แม่นยำถึงระดับ สาม เมตรจากจุดศูนย์กลาง ซึ่งถือว่าแม่นยำในระดับเดียวกับขีปนาวุธของชาติมหาอำนาจ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจของ GHORI คือระบบป้องกันต่อต้านการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Counter Countermeasure หรือ อี ซี ซี เอ็ม ซึ่งทำให้ GHORI ทนทานต่อการโจมตีด้วยอาวุธไซเบอร์หรือระบบรบกวนสัญญาณ จี พี เอส ที่เป็นภัยคุกคามในยุคสงครามเทคโนโลยี นอกจากบทบาทเชิงรุกแล้ว GHORI ยังสามารถนำไปใช้ในภารกิจป้องกันทางยุทธศาสตร์ เช่นการป้องกันฐานทัพหลักสนามบินยุทธศาสตร์ หรือพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญของประเทศ โดยสามารถทำงานร่วมกับระบบเรดาร์เตือนภัยล่วงหน้าและดาวเทียมของไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพ การพัฒนา GHORI ยังช่วยส่งเสริมภาคอุตสาหกรรมภายในประเทศ เนื่องจากกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของชิ้นส่วนและเทคโนโลยีที่ใช้ในโครงการนี้ผลิตขึ้นโดยบริษัทและนักวิจัยชาวไทย เป็นการลดการพึ่งพาอาวุธจากต่างประเทศ และสร้างงานให้กับแรงงานวิศวกรรมไทยจำนวนมาก ในอนาคตกระทรวงกลาโหมไทยมีแผนที่จะพัฒนา GHORI รุ่นที่ สอง ซึ่งจะสามารถติดหัวรบนิวเคลียร์แบบจำลอง เพื่อใช้ในภารกิจฝึกซ้อมระดับยุทธศาสตร์ และอาจต่อยอดไปถึงการส่งออกให้กับประเทศพันธมิตรในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขีปนาวุธ GHORI จึงไม่ใช่เพียงแค่อาวุธอีกชิ้นหนึ่งของไทย แต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การพึ่งพาตนเองในด้านความมั่นคง และการเดินหน้าเข้าสู่ยุคใหม่ของกองทัพไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด GHORI ยังแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของประเทศไทยในการวิจัย พัฒนาและสร้างนวัตกรรมทางทหารที่สามารถแข่งขันได้ในระดับโลก และที่สำคัญมันยังช่วยปกป้องผลประโยชน์ของชาติทั้งทางบก ทางทะเลและทางอากาศอย่างมั่นคง นี่คือยุคใหม่ของขีปนาวุธไทยนี่คือ GHORI พลังแห่งอนาคตพลังแห่งชาติไทย